สวยมากเลยจ้ะ
Cyrus? Hey.
Mausolée.
Viens.
สวยมากเลย ออกมาข้างนอกรถจ้ะ นี่เป็นครั้งแรกที่มาจ้ะเพื่อนๆสวยมากเลยจ้ะ ฝนยังไม่ตกนะเนี่ย เราจะเดินเข้าไปดูก่อนว่าค่า ผ่านประตูเท่าไหร่จ้ะ ส่วนมากจะมีแต่คนนักท่องเที่ยวจ้ะ เห็นไหมรถบัสแถวนั้นจอดเยอะมากเลย นี่จ้ะ อันนี้ก็ใช่เลย ส่วนมากจะเป็นพวกอเมริกาเขาชอบมาเที่ยวกันจ้ะ สุดยอดเลย อากาศไม่เต็มใจเลยจ้ะ ต้องรีบไปเอาเสื้อกันฝนมากลัวฝนตก เดี๋ยวดีนะว่าเอาเสื้อกันฝนมาด้วย นี่จ้ะ ก็จะมีเหมือนไอ้ นนจะบ้าน ที่เราสามารถที่จะเข้าไปได้ข้างใน เพราะว่านี่เป็น
Aquí ya están los árboles. Mira qué bonito el lago, ¿eh?
สวยงามเลย อันนี้เป็นค่าสูจ้ะเพื่อนๆนะ ที่ว่าเขาให้เปิดเข้าไป เอ้ย เข้าไปชมได้เนาะ แต่ว่าเราต้องเสียตั๋วซื้อเข้าไปจ้ะดูบรรยากาศ สุดยอดเลย ตรงนี้ที่ต้องเข้าไปซื้อตั๋ว ใหญ่มากเลยจ้ะสรุปแล้วเราก็ซื้อตั๋วเข้ามาจ้ะเพื่อนๆใหญ่มากจริงๆจ้ะกว้างมาก ตั๋วเข้ามาซื้อตั๋ว ก็3คนเนาะ40 ยูโรจ้ะ น่าจะประมาณ1,000 กว่าบาทจ้ะเพื่อนๆเราจะเดินรอบๆก่อนเนาะเพราะว่าที่มันกว้างมากเลย ก็เปิดตั้งแต่8 โมงไปถึง6 โมง เย็น
Mais c'est mieux les enlever. Si t'enlèves tous les draps, tu refais pas notre lit, hein, nous on couvre une robe, enfin, voilà.
ดูบรรยากาศรอบๆจ้ะ สุดยอดเลย เราก็เดินตามเขาไปก่อนจ้ะเขาพาไปไหนเราก็เดินเดินตาม กลุ่มพวก นักท่องเที่ยวไปก่อนเนาะ ถ้าตกคนหนึ่งก็ อาดอกเนาะคือผู้ใหญ่ก็ประมาณ16 ยูโรจะต่อคน เด็กก็จะตามอายุ ตั้งแต่10 ปีขึ้นไปจ้ะก็ตามอายุ
No, it's after the season, isn't it? Is it?
It's November, like 1 through
I haven't said anything yet.
Still plenty of room at Janet Randy's.
I mean,
For the month of May, I'll start renting it out. You want to rent our place for $10,000 for the month?
Just fucking take some pictures now.
We can't have it. It's not gonna look like how it looks.
ขนาดอยู่บนภูเขาเขายังทำทางได้เดินสวยงามมากเลยจ้ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความกว้างจะไปถึงไหนเนาะ
So we can go right down and back down. Down off back road.
Forests.
Must be quite far walking here.
Oh, it's massive. Yeah.
นี่เหมือนโบสถ์หรือเปล่านะ We go inside here.
Down there.
Okay. เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนี้ เราเดินไปตรงนี้ก่อนจ้ะ นี่ก็น่าจะเป็นโบสถ์เนาะ สวยงามมากเลยจ้ะตัวสูง ทรงข้างนอกนี่สวยมากเลยจ้ะ บริเวณใหญ่มากเขาบอกว่าเราสามารถที่จะเข้า แล้วก็กลับไปที่รถ หรือว่ากลับมาอีกได้ภายใน1วันเนาะ เขาก็จะมีว่าอะไรเป็นอะไร ต้นไม้แต่ละต้น ใหญ่กว้าง ใหญ่มากเลยจ้ะเพื่อนๆนะ เขาก็จะมีการบอกว่า กี่ปีกี่ปีเกี่ยวกับอะไรยังไงเนาะ ต้นนี้เหรอ ใช่ไหมเขาเอาไว้ทำหลังคาจ้ะเพื่อนๆนี่ นี่จ้ะ ต้นนี้จ้ะเขาเอา นี่ เขาน่าจะเอาไอ้นี้นะ เอาเขาเรียกอะไรหนังมันใช่ไหม นี่แหละ เอาเป็นทำหลังคาบ้านจ้ะ ฮะ
Mausoleum.
อันนี้ เหมือนสุสาน คนที่ตายตั้งแต่พ.ศ. 1989จ้ะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับคนที่อายุที่นี่เนาะไอ้คนที่เขาเป็นเจ้าของที่นี่จ้ะ รอบ
Wow, he lived 40 years after she did. Oh.
สวยมากเลยจ้ะ
Allez, viens, on va voir le mausolée. Cyrus? Hey.
Mausolée.
Viens.
เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในจ้ะ ก็จะเป็นโบสถ์เล็กๆนะ ต้นไม้นี่แปลกมากเลยนะ ดูจ้ะเพื่อนๆ ใหญ่มาก ไม่แน่ใจว่าข้างในเป็นอะไร น่าจะเป็นโรงแรมหรือเปล่าข้างในนี้เพื่อนๆ ไม่น่าจะใช่ น่าจะเป็น อันนี้คาสูเนาะเพื่อนๆเขาเรียกไทยจำชื่อไม่ได้ ไม่แน่ใจว่าข้างในนี้เราสามารถที่จะเข้าไปได้หรือเปล่าเนาะน่าจะ ดูจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะ วันนี้เขาบอกว่าคนเยอะเป็นพิเศษเนาะ เขาบอกว่า อเมริกันเกี่ยวกับ ฟุตบอลอเมริกัน มาหรือเปล่าเนาะส่วนมากจะเป็นพวกประเทศอเมริกันจะดูสิ มันจะมีป้ายแขวนคอเนาะมีชื่อ
In Ireland.
ข้างในเราจะเข้าไปได้จะเข้าไปดูข้างในได้เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดี๋ยว เก็บบรรยากาศรอบๆก่อนจ้ะ สุดยอดเลย วิวจะพันล้านเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะใหญ่มากถ้าเราไม่เข้ามา ตรงโน้นที่เราไม่ต้องซื้อตั๋วเข้ามาที่ว่าคนเดินเยอะๆเราสามารถมองเห็น มาฝั่งนี้ได้จ้ะแต่ว่าความสวยมันจะแตกต่างกันเนาะนี่เขาก็เริ่มก่อสร้างเพิ่มอีก จ้ะ สุดยอด เคยเห็นแต่ใน ขึ้นชื่อมานานแล้วจ้ะนะ คาสู่นี้บริเวณนี้ขึ้นชื่อมามากเลยแต่ว่า พวกต่างชาติเขานิยมมาเที่ยวกันมากเลยจ้ะ ติดภูเขาใหญ่ นี่จะเป็นครั้งแรก เสียตั๋ว ครั้งเดียวก็คุ้มจ้ะนะ เราจะมาได้ทุกที่เนาะทุก คือตลอดถ้าเราอยากจะมาก็คือมาได้ตลอด บริเวณสวย
History it is. Alrighty, so we're going to be talking for the next 15 minutes mainly about the history of the place. I will sprinkle in the teeniest, tiniest bit about the architecture as well, but it's going to be all history. But we should probably start our story.
ต้นไม้ใหญ่มากเลยอะ ดูสิ เดินมายังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลย จนบางคนเขาเดินไม่นั่นเนาะ เดินยังไม่ถึงจุดหมายเขาก็นั่งรถ เขาจะมีรถบัสรับส่ง ถ้าเราไม่เดินเราก็สามารถนั่งรถบัสไปลงได้ I seem too excited then.